กระเป๋าผีสิง ป้าสายอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าคร่ำคร่าท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ประวัติของเธอมากนัก รู้เพียงว่าเธอเป็นคนเก็บตัวและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร บ้านของป้าสายเต็มไปด้วยของเก่าแก่มากมาย แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของต้นมากที่สุด คือกระเป๋าหนังเก่าใบใหญ่ที่วางอยู่บนโต๊ะในห้องนั่งเล่น มันดูเก่าแก่และมีร่องรอยของการใช้งานมาอย่างยาวนาน กระเป๋าใบนั้นถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิมเขรอะทำให้ต้นอยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไร วันหนึ่งขณะที่ป้าสายออกไปทำธุระข้างนอก ต้นตัดสินใจที่จะแอบเข้าไปห้องนั่งเล่นและสำรวจกระเป๋าใบนั้น เขาพยายามงัดกุญแจแต่ไม่สำเร็จ ในที่สุดเขาก็พบกุญแจสำรองซ่อนอยู่ใต้พรมเมื่อเปิดกระเป๋าออก ต้นก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ข้างใน มันเต็มไปด้วยของเก่าแก่แปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มีพระเครื่องเก่าคร่ำคร่า ผ้ายันที่เต็มไปด้วยอักขระโบราณ และเครื่องรางของขลังที่ดูน่ากลัว ในขณะที่ต้นกำลังสำรวจสิ่งของในกระเป๋า เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของป้าสายกำลังเดินเข้ามา ต้นรีบปิดกระเป๋าและวางทุกอย่างกลับที่เดิมแต่ด้วยความตกใจ เขาเผลอทำพระเครื่ององค์หนึ่งตกลงไปในกระเป๋าเสื้อโดยไม่รู้ตัว เมื่อป้าสายเข้ามาในห้องเธอสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอจ้องมองต้นด้วยสายตาที่เย็นชาทำให้ต้นรู้สึกขนลุก หลังจากวันนั้นต้นก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาฝันร้ายทุกคืน และมักจะได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆข้างหู เมื่อมองไปรอบๆก็ไม่พบใคร นอกจากนี้ เขายังรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ต้นเริ่มสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเครื่องที่เขาเผลอหยิบติดตัวมาหรือไม่ ต้นตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านของป้าสายและนำพระเครื่องไปคืน แต่เมื่อไปถึงเขาพบว่าบ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างไม่มีใครอยู่ ต้นพยายามเปิดประตูแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาเดินรอบบ้านและสังเกตเห็นว่าหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่ ต้นตัดสินใจปีนเข้าไปข้างใน เมื่อเข้าไปในบ้านต้นก็พบว่าข้างในนั้นมืดสนิทและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง เขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ และพบกับสิ่งของเก่าแก่ที่น่าขนลุกมากมายในห้องหนึ่ง เขาพบกับภาพวาดของป้าสายในวัยสาวภาพนั้นดูสวยงามและมีเสน่ห์ แต่แววตาของเธอกลับดูเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความลับ ทันใดนั้นต้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะแว่วๆมาจากข้างหลัง เขาหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบใครเสียงหัวเราะนั้นค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นรู้สึกหวาดกลัว เขาพยายามวิ่งหนี แต่ก็พบว่าประตูทุกบานถูกล็อกไว้ ต้นติดอยู่ในบ้านผีสิงหลังนั้น เสียงหัวเราะเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับปรากฏร่างเงาตะคุ่มๆที่ค่อยๆชัดเจนขึ้น ร่างนั้นคือผีป้าสายในชุดไทยโบราณ ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอจ้องมองต้นด้วยสายตาอาฆาต ป้าสายพุ่งเข้าใส่ต้นด้วยความเร็วสูง ต้นพยายามหลบหลีกแต่ก็ไม่ทัน เธอจับตัวต้นไว้แน่นและเริ่มดูดพลังชีวิตของเขา ต้นรู้สึกอ่อนแรงและหมดสติไปเมื่อฟื้นขึ้นมา เขาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้น ต้นพยายามลุกขึ้นยืน แต่ก็ไม่มีแรง เขาคลานไปที่หน้าต่างและพยายามเปิดมันออก ในที่สุดเขาก็สามารถเปิดหน้าต่างได้สำเร็จและกระโดดหนีออกจากบ้านผีสิงหลังนั้น ต้นวิ่งหนีสุดชีวิตจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟังแต่ไม่มีใครเชื่อเขา พวกเขาคิดว่าเขาเพ้อเจ้อเพราะตกใจกลัว ในคืนนั้นเองชาวบ้านหลายคนเริ่มฝันร้ายและได้ยินเสียงกระซิบแว่วแววข้างหูพวกเขาเริ่มสงสัยว่าเรื่องราวของต้นอาจเป็นเรื่องจริง พวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้านของป้าสายเพื่อตรวจสอบ เมื่อชาวบ้านไปถึงบ้านของป้าสาย พวกเขาก็พบว่าบ้านหลังนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงแต่พื้นที่ว่างเปล่า ชาวบ้านต่างตกตะลึงและเชื่อว่าเรื่องราวของต้นเป็นเรื่องจริง พวกเขาตัดสินใจที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับป้าสายเพื่อขอให้เธอไปสู่สุคติ หลังจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับป้าสาย เรื่องราวแปลกประหลาดก็ค่อยๆหายไป ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงเรื่องราวของป้าสายและกระเป๋าผีสิงอีกเลย